คำเตือนคลิปนี้เป็นเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานมันอาจจะมีคำหยาบด่าพ่อด่าแม่และคำที่ไม่เหมาะสมผมก็กราบขออภัยตรงนี้เลยนะครับและคลิปนี้อย่าทำตามถ้าใครทำตามแล้ว ก็ตามใจก็แล้วกันควรจะปรึกษาผู้ใหญ่ที่ไม่เสพกัญชาและดูดมาและยาเสพติด ไอ้ฮิฮิ กดไลค์กดติดตามและกดแชร์ สู่ หนึ่งพัน Subscriber ไป กันละละลานะ สวัสดีครับผมและวันนี้ก็มาอยู่กับรายการ Teerapat Crazy Studio กันอีกแล้วนะครับผม และวันนี้นะครับผมแล้วคุณก็มาอยู่กับคลิปที่มีชื่อว่า คู่มือวัยรุ่นนะครับผมและคู่มือในวันนี้ครับก็เป็นตอนไม่ให้แม่ล้างจานนะครับผมหรือใช้งานจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยครับผม
ลูกมาล้างจานได้แล้ว
ใจนักหน้าวะ นะ
ลูกมาล้างจานได้แล้ว
ไม่ใช่ล้างจานอีกแล้ว คือคุณรู้ไหมผมกลับมาจากโรงเรียนผมต้องเรียนหนังสือทำการบ้านทุกคนดู <laughs> ผมต้อง ผมต้องเออแขวนผ้าผมต้องรีดผ้าล้างมือ แล้วแม่ผมก็มาแล้วใช้ล้างจานทุกคนแล้วแม่ผมแกล้ง
ลูกมาล้างจานได้แล้ว
ผมอ่านหนังสืออยู่แม่โอ้ยใช่ไหมนักหนาวะ
ลูกมาล้างจานได้แล้ว
ผมอ่านหนังสืออยู่แม่อย่าเช็คผม โอ้ทำการบ้านอยู่เนี่ย โอ้
ลูกมาล้างจานได้แล้ว
เออแม่ครับผมกำลังสอนเออไอพวกนี้เล่นเกมอยู่ครับพอดีพวกนี้เล่นเกมมันเล่นไม่เป็นครับแม่ เออยิงยิงยิงเลยยิงเลยยิงเลยเออยิงเลยยิงเอออย่างนั้นอย่างนั้นไปเลยไปเลยไปเลยเพื่อนไปเลยไปเลยยิงครับผมจังหวะนี้
ลูกมาล้างจานได้แล้ว
เออแม่ครับพอดีผมต้องไปกับเออผมต้องไปทำธุระกับนั้นนะครับเดี๋ยวผมมานะครับ บ๊ายบายบ๊ายบาย เฮ้ยมีคนโทรมาว่ะ
ลูกมาล้างจานได้แล้ว
ฮัลโหล เดี๋ยวแม่ครับเดี๋ยวผมไม่อยากล้างจานแม่ผมกำลังคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอยู่เห็นไหมแม่โอ้โห ครับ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  ครับผมครับครับแค่นี้ครับ ครับครับ เออมาช่วยกระทืบคุณหน่อยเพื่อนเออได้ได้ได้เจอกันเจอกันเพื่อน ไปไปช่วยผมได้ ไม่ช่วยเราได้ วิธีการแม่แม่แชร์ครับผมเอาไม้กวาดเอาได้ไม้กวาดทุบขาดูนะครับ ว้า เออแม่ครับผมเจ็บขาครับแม่ผมทำผมล้างจานไม่ได้ครับแม่ โอ้โห แม่ครับผมป่วย ใครก็ได้เอาพาราหนึ่ง เออเออเออเจ็บหัวเออเออเจ็บหัว เออ พาเฮียเนี่ย เออเจ็บหัว
รีบมาล้างจานได้แล้ว
แม่ครับพอดีผมล้างจานไม่ได้ครับแม่พอดีผมออกกำลังกายอยู่ครับแม่ ไปไป ไปนะ ไป และนี่ก็คือเวลาที่เราจะแอบแม่นะครับ คลิปนี้แต่ผมว่าตอนจบคลิปผมว่าผมไม่น่าจะถ่ายข้างบนครับก็ฟ้ามันก็เริ่มจะมืดครับ ก็เราก็จะไปกันในห้องกันเลยครับผมไปหนึ่งสองสาม ครับผมในสำหรับคลิปนี้ครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยครับผมและนี่ก็คือสิบวิธีนั่นเองแล้ว คุณก็ โปรดติดตามผมด้วยครับแล้วก็ฝากช่องนี้แล้วก็คลิปนี้ด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนครับ
ให้กูมาทำอะไรเนี่ย ไปเถอะปิด
สวัสดีครับผม
ปิดไปเลย
ไม่มี